<laughs> สวัสดีครับผม Ray Evergarden เหมือนเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาตามคำเรียกร้องตามคำโหวตเลย <laughs> ตามคำเรียกร้องอะไรก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ เทียบเทียบว่าระหว่างตัวละคร Gen หนึ่งกับ Gen สองเนี่ยต่างกันมากขนาดไหน รวมถึงว่าเกมนี้เนี่ย Power Creep จริงหรือเปล่า ผมจะสรุปให้ท้ายคลิปเลยนะครับผมเทียบให้ดูระหว่างตัวละคร Gen หนึ่งกับ Gen สอง แบบชัดๆเลยนะ ทั้ง สอง แบบเลยไม่ว่าจะเป็น Hyper Carry แบบที่เล่นแบบตัวละครเดียวนะ สลับไม่ยากเลยกับแบบที่ สอง คือ Quick Swap นั่นเองครับผม เพราะงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมเนื้อหาคลิปกันเลยครับผม เย่ ที่ใช้ test เนี่ยก็จะเป็นนะครับผมคาร์ลต้ากับนายพลนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละคร Gen หนึ่งตู้แรกเลยนะนายพลนะผมส่วนคาร์ลต้าก็เป็นตัวละคร Gen สอง น่าจะล่าสุดนะ ล่าสุดถ้าไม่เป็น main ดี พี เอส นะครับผมที่ไม่นับคาร์เทล่าหรือแบลนช์อะไรประมาณนี้นะแต่ที่ใช้ก็จะเป็นคาร์ลต้านะผม
これは飾りとなるか武器となるか、
เอส ศูนย์อาร์ หนึ่งนะโจมตี สองพันห้าร้อย ตามนี้เลยนะคือ rate crit dam ตามนี้เลยนะครับผม
すべては私が決めますわ。
มาได้ resonance ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Echo สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมดาวศูนย์ เอส ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะ แล้วก็เจ้าจื่อเจ้าจื่อนี้ไม่ค่อยได้ปั้นนะผมก็คือจะมีแค่ประจำตัวจริงแต่ว่าเซต Moonlit นะครับผมแล้วก็ ไอ้ skill ไม่ได้อัพนะ เอส ศูนย์ อาร์ หนึ่ง เหมือนกันชอก็ เอส ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะครับผม
わかった。
ประมาณนี้เลยนะ
あなたがそう望むのなら。
ชอ เอสศูนย์ อาร์ หนึ่ง แล้วก็นายพลนะผม ทีมนายพลนะ
戦況は常に変化し、
เอส ศูนย์อาร์ หนึ่ง เหมือนกันนะผม
油断は禁物だ。
skill ก็ยังไม่ค่อยอัพสุดเท่าไหร่สำหรับนายพลก็ตรงนี้ฟอร์เต้ต้องใช้นะจำเป็นแต่ว่าของหมดแล้ว <laughs> แล้วก็มอเดฟี่ไม่ได้ปั้นนะผมไม่ได้ปั้นนะไปเลยครับผมเทียบกันเลย ห้องที่ใช้ test ก็จะเป็นห้องนี้นะครับผมซึ่งไอห้องเนี้ยมัน buff แสงใช่ไหมลดต้านทานแสง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไอออฟด้านล่างเนี่ยมันจะ buff ให้แก่ทีม Spectro Fashion นะครับผมซึ่ง สอง ทีมที่ผมจะเอามาทำมา test เนี่ยไม่มีทีมไหนเลยที่ใช้ Spectro Fashion นะเพราะงั้นจะไม่ได้ buff เลยนั่นเองก็คือเหมือน no buff เลยเปล่าๆนะครับผมให้ดูกันจะๆเลยว่าจะต่างกันขนาดไหน เริ่มจากทีมแรกเลย Hyper Carry นะคาร์ลต้าไปเลยครับผมคาร์ลต้า Hyper Carry เล่นยังไง สามารถดูได้เลยนะครับผมผมจะสอนให้เลยแบบเร็วๆนะครับผม สามารถกรอ stop แล้วก็ดู slow ได้เลยนะครับ ผมกดทำให้แล้วเรียบร้อยนะ ขั้นแรกเปิดมาคาร์ลต้ากด E สอง ครั้งก่อนครับผม แล้วก็เจอจือสลับมาตี สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ ulti ไปเลยนะครับผม ulti ไปเลย หรือว่าจะเก็บ ulti ไว้ก็ได้ แล้วก็สลับมาที่ชอนะผม แล้วก็ชอทำทำสูตรชอนะ
星の歌よ。
E Q R อะไรตามปกติเก็บคอนให้เต็มนะผม โยนมาให้เจอจือนะผมเจอจือกด E แล้วก็พุ่งแล้วก็ cancel นะผม วิธี cancel ของเจอจือก็
これがモンテリの愛
กด E กระโดดกดกด E กระโดดไปเรื่อยๆนะ สลับมาคาร์ลต้านะผมคาร์ลต้าก็มาช้าตี
戦乱。
แล้วก็ ulti นะผม ulti ใส่หมอนี่
勝利の女神は微笑んだ。速やかに片付けましょう。
อ่าแล้วก็ยิงยาวๆเลยนะผม ยังยิงโดนอยู่ระยะนี้โอเค
まだまだいけますわ。アルテの
wave แรกจบที่ สามสิบวินะครับผม
完成ですわ。
ยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็กด E E นะครับผมสลับคาร์ลต้าแล้วกด Echo แล้วก็สลับมาชอระเบิดวงเลยนะครับ
それが心。
ทีนี้ก็วนเหมือนเดิมเลยครับผม
誰かわかります
ตีสี่ทีเจอจือตีสามครั้งนะครับผม เอาเอาเฮ้ย โดนขัดโดนขัด
アド・
โอเค
アスト。
ได้อยู่ได้อยู่เสียเวลานิดนึงนะครับผมไม่เป็นไร เจเจอเข้ามากด E กดตีกด E พุ่งโดดแบบ cancel นะครับผม
鶴よ、
E โดด E โดดแล้วก็ตามด้วย
舞い上がれ。
ulti cancel ในจังหวะสุดท้ายนะครับประมาณนี้เลย
これがモンテリの愛になります。
แล้วก็โยนมาที่คาร์ลต้าคาร์ลต้ากด E E E ทุ่มพื้นนิดนึงกดชาร์จตีนะครับผมแล้วกด ulti รัวๆเลยนะครับ
ください。誉れはモンテリと共に。
ประมาณนี้นะ สำหรับ hyper carry เล่นง่ายๆนะครับผมเล่นง่ายมาก ตีไปประมาณ
新時代へ
หนึ่งนาทีเป๊ะคิดว่าประมาณ หนึ่ง นาทีครับผมเกือบหนึ่งนาทีนะครับผมเรียบร้อยสำหรับคาร์ลต้า
ようこそ。
hyper carry มาดูกันทางด้านนายพลดีกว่านะครับผมระหว่างนายพล hyper carry กับคาร์ลต้า hyper carry ต่างกันขนาดไหนนะแต่ว่านายพลเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทางหน่อยนะเพราะว่ามอนมันเป็นประเภทแบบลอยนะครับผมประเภทลอยประเภทหนีนะไอ้คาวเลตอ่ะ อาจจะแพ้ทางนิดนึงแต่ว่าจะให้ดูนะว่าต่างกันขนาดไหน มาดู rotation นายพลเลยนะครับผมยากกว่าคาร์ลต้าอย่างแน่นอนใครที่เป็น main นายพลดูได้เลยนะครับวิธีการเล่นนะผมจะบอกเลยนะครับผมการเริ่ม combo ของนายพลยังไงให้ไวที่สุดนะซึ่งนายพลเดี๋ยวผมจะบอก stat นายพลให้ด้วยหลังว่าควรจะทำประมาณที่เท่าไหร่เพื่อที่จะเล่นแบบหนึ่ง intro นะแล้วก็นายพลแบบสอง intro ควรจะใช้ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคนที่ ER ไม่พอต้องเล่นแบบสอง intro เด้อถ้าคนที่เล่น ER ไม่พอนะครับ มานะครับผม อย่าง อี คิว มอร์ฟี่กด E ชอตีสี่ทีนะครับผมกลับมาที่มอร์ฟี่แล้วกลับมาที่มอร์ฟี่กด E ต่อกด E ต่อที่รอบที่สองนะครับผมแล้วก็ทำคอนของชอให้เกินมาสองหลอดนะ
新生を授け。
แล้วก็เก็บคอนของชอให้เต็มสลับมาที่มอร์ฟี่มอร์ฟี่กด ulti นะครับผมแล้วก็ตีต่อของมอร์ฟี่นิดนึงนะ กด อี คิว นะครับผมประมาณนี้สิบสามวินาทีกว่าๆนิดๆนะครับผม หยานกลับมาตีต่อแล้วก็กด กดไอกด E เลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะ อ่าเรียบร้อยนะครับประมาณยี่สิบกว่าวินิดหน่อย
この思いを
แล้วก็สลับมาที่ชอนะผม
誓いをなす。
กลับมาที่ชอแล้วก็ตีต่อนะครับผมทำสูตรกด อี คิว แล้วก็มอร์ฟี่กด E เหมือนเดิมแล้วผมกดตีหยานตีกดตีค้างนะผมกลับมาที่จหยานกด E พุ่งต่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บคอนชอรอบที่สองนะครับผม อันนี้คือสูตรชอนะถึงจะเก็บคอนได้ไวมากนะครับผม ulti ต่อเลยครับผมจากมอร์ฟี่นะพุ่ง หลบนิดนึง กดเอโค โอเคสลับมาที่จหยานเข้ามาฟอร์เต้ ulti ปาลงหัวพุ่งตีแล้วก็พุ่งเลยนะครับผมหลังจากตีครั้งแรกแล้วก็พุ่งเลยทันทีเพื่อให้มันพุ่งต่อนะจังหวะที่จีหยานกำลังม้วนอยู่อ่ะมันจะมันจะตีต่อให้ถ้าเรากด E นะครับผมถูกจังหวะนะ พุ่งแล้วก็สลับมาที่ชอระเบิดวงนะครับผม
ついの散りを告げる。
แล้วจะอย่างแล้วก็ตีสี่ทีโอ้ยพูดผิด จีหยานตีต่ออ่ะกลับมาที่กด E ต่อนะครับผมจีหยานพุ่งสุดท้ายแล้วก็สลับมาที่ชอประมาณนี้นะครับผม
新生を授け。
สัตว์โรเทชันนะเมื่อกี้พลาดไปหน่อยโดนตีกระเด็น มาแล้วก็เข้ามอร์ฟี่ ulti ต่อนะครับผม แล้วก็หลบนิดนึงมอร์ฟี่กด E พุ่งแล้วก็ตามมาที่จหยานนะแล้วก็ปาหอกแล้วก็ ulti เลยแล้วก็ตีหนึ่งแรกแล้วก็กดพุ่งเลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ auto parry ชิวๆเลยนะครับผม จะจบที่ประมาณ หนึ่ง นาที สิบห้า วินะ อันนี้คือ Jiyan ที่ Jiyan ที่ skill ไม่เต็มนะผมจบที่ หนึ่ง นาที สิบห้า วิ ก็ถ้า skill เต็มผมเดาว่าน่าจะเกือบ หนึ่ง นาที ตีไปว่าประมาณ หนึ่ง นาที สิบ วินะครับผมสำหรับทีม Jiyan ถ้าอัพ skill เต็มนะอ่ะมาดูนายพล Jiyan เล่นแบบ หนึ่ง อินโทร นะผมใช้ ER ที่เท่าไหร่ ประมาณที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมประมาณที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะสลับเล่นแบบวน หนึ่ง อินโทร ส่วน สอง อินโทร คืออะไร สอง อินโทร เนี่ยจะเล่นต่างจาก หนึ่ง อินโทร แล้วมันจะเสียเวลามากกว่านิดนึงนะครับผมมามาดูกันว่า Jiyan สอง อินโทร นะครับผมเล่นยังไงนะครับผม สอง อินโทร ที่ว่า สอง อินโทร เนี่ยเหมาะกับใครนะครับผมเหมาะกับคนที่ Jiyan ปั้น ER ได้ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะผมต้องเล่นแบบไหนนะผมจะเล่นให้ดูนะครับผมเปิดมาวนปกติเลยนะครับผมเปิดมาวนปกติเลยเดี๋ยวผมจะขอ skip timing ไปเลยตอนที่หลังจาก Jiyan ulti ตีหมดแล้วนะครับมา อี คิว นะผมมาเฟยิง E E R Jiyan ว่ากดตีค้าง E มาเฟยิง E นิดนึงโอเค ไปแล้วก็วนตามปกติเลย โอเค ulti นะครับ จังหวะที่ Jiyan ulti มาแล้วแล้วก็หมุนตีตี E นะผมตี E ปกติเลย โอเคนะครับผมมานะครับผมจังหวะเนี้ยหลังจากที่ Jiyan ตีหมดแล้วแล้วกด E ให้เราเข้าที่ Mortefi แทนแล้วให้ Mortefi ชาร์จยิงนะผมกดชาร์จยิงนะประมาณนี้สองครั้งนะผมเพื่อทำเอาโทในพลนะประมาณนี้เลยนะ เอาโทในพล คือการที่หลังจากเอาโทในพลมันจะทำงานก็คือต่อเมื่อมีตัวละครถัดไปที่หลังจากที่รับเอาโทอ่ะชาร์จชาร์จโจมตีนั่นเองแล้วก็โยนเอาโทจากนี่ครับผมเอาโดนเอาโทจากอ่า โยนเอาโทจากตัวฮิลนะครับผมโยนเอาโทจากตัวฮิลแล้วก็โยนให้ Jiyan อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะเป็น combo สอง อินโทร นั่นเองนี่คือ combo สอง อินโทร ที่เขาว่ากันนะผม บอกคนที่ ER ไม่ถึงนะประมาณนี้เลย แล้วก็ตีลำตามปกติเลยนะครับผม มันจะต่างกับหนึ่ง อินโทร ตรงที่จากตัวฮิลเนี่ย จากตัวฮิลโยนให้ Mortefi แล้วก็ให้ Mortefi โยนให้นายพลอ่ะหนึ่ง อินโทร ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นจากชอเนี่ยโยนให้นายพลแล้วก็สลับมาเป็น Mortefi แล้วก็โยนให้นายพลอีกรอบหนึ่งเป็น combo สอง อินโทร ป้องกันคนที่ปัญหา ER พลังงานของนายพลทำมาไม่พอนั่นเองครับผมสลับไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะ แต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วสามารถเล่นตามแบบที่ผมเล่นได้เลยนะครับผมเป็นแบบฉบับ turn pro เลยนะครับผมแบบนั้นคือ rotation ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ Jiyan นะแล้วทีเนี้ยถ้าไปอยู่ใน Quick Swap จะเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันเลยนะ Quick Swap นะผม Quick Swap ที่ผมจะนำมา test ก็คือทีม Jinhsi เอส ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะครับผม Jinhsi เอส ศูนย์ อาร์ หนึ่ง stat ธรรมดาทั่วไปเลยนะครับนี่คือ stat Jinhsi ที่จะนำมาใช้ test โจมตี สองพันห้าร้อย crit rate หกสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง คอสสามเป็น เอ ที เค ธาตุนะสลับ main Jinhsi ทุกคนรู้ไว้นะ เอส ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะครับผมแรงสุดคือ สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง เอ ที เค บวกธาตุนะครับถ้าเป็น เอส หนึ่ง ขึ้นไปก็คือไปใช้ สี่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผมทำ crit dam คู่เด้อ ป่ะมาดูกันว่าถ้าเทียบแบบ hyper เอ้ยถ้าเทียบแบบ double quick swap เนี่ย จะจบเร็วเท่าไหร่และต่างกันกี่วินาทีนะครับผมสลับ Gen หนึ่งและ Gen สองนะมาดูกันเลยเปิดมาเริ่มจากชอนะผมชอก็เปิดมากด E Echo นะผมแล้วก็ Jinhsi ขึ้นกระบี่แล้วก็ E Q แล้วก็ ulti ไปเลยนะครับผมเพื่อ cancel นะจังหวะที่ Jinhsi พุ่งไปเลยครับผมแล้วก็ Carlotta เข้ามา E E นะครับผมแล้วก็ Jinhsi beam ลัดไปเลยนะครับผมอันนี้คือ Jinhsi beam ลัดนะยากหน่อยนะฝึกได้นะในช่องนะผมลงไว้แล้วนะผมคลิปนะ ก็สลับมา Carlotta ulti นะผมยิงยาวๆไปเลยนะครับผม ประมาณรอบแรกประมาณสิบหก สิบห้าวินะผมประมาณประมาณสิบสองวิ
新時代へ
สิบสองสิบสามวิ
ようこそ。私が誰か
เอโคแล้วก็สลับมาเจซีมา
あ
E เข้ามา E แล้วก็ ulti นะครับผมสลับชอคิปเปอร์ปั๊มเกรดนะครับผม
これがモンテリの挨拶です。
ส่งมาที่คาร์ลต้าคาร์ลต้าเข้ามา E E ต่อเจนซี
逃げられるとでも
beam ไปเลยนะผม อี คิว ไปเลย แล้วก็สลับมาคาร์ลต้านะครับผมแล้วก็โยนมาให้เจนซีต่อสลับมาคาร์ลต้าต่อจากนั้นก็ชาร์จตีเพื่อปั๊มเกรด
これがモンテリの挨拶です。
ulti นะครับผมเจนซีเข้าล่างกระบี่กด E E ของคาร์ลต้าเข้ามาพุ่งเข้ามาเจนซีกด อี คิว นะผมแล้วก็คาร์ลต้าชาร์จตีต่อนิดนึงแล้วก็เจนซี ulti ไปเลยแล้วก็ set up beam นะผม ตีเข้าไปแล้วก็ beam บอกว่าจะคีนะ โอเคคีนะผมสลับเข้ามาคาร์ลต้านะผม
これがモンテリの挨拶です。
ตีต่อนิดนึงครับผมแล้วก็เจนซีเข้ามาตีต่อชาร์จตีครับผมแล้วก็ E เข้ามุ่งเข้ามาแล้วก็ ulti คาร์ลต้านะผม
世界はこの手に。
เมื่อกี้เข้าร่างกระบี่ไม่ทันแต่ไม่เป็นไรคิดว่าได้อยู่นะผมให้ปั๊มร่างกระบี่ตรงนี้โอเคพุ่งพุ่งจากนั้นเจนซียิงตามครับผมแล้วก็
これがモンテリの挨拶です。
ยิงไปเลยนะครับผม
アルテの
ประมาณสี่นาทีสิบใช่ไหมเมื่อกี้นะครับผมสี่นาทีสิบตีไปว่าใช้ประมาณห้าสิบวินาทีครับผมจบที่สี่นาทีสิบผมคิดว่าถ้าเล่นดีๆเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เข้าร่างกระบี่ไม่ทันแล้วก็
完成ですわ。
beam นะครับพลาดเรื่อง beam นิดนึงนะผมคิดว่าน่าจะจบราวๆสี่นาทีสิบห้าถึงสี่นาทียี่สิบ ตีไปว่าห่างกับ hyper carry ประมาณ ประมาณยี่สิบวินะผมประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวินะตีไปถ้าเล่นดีๆหน่อยโอเคต่อไปเป็นทีมนายพลจินซีนะครับผมนายพลจินซีเลยนะครับผมจะดูว่าต่างกันขนาดไหนนะระหว่าง Quick Swap Gen หนึ่งซึ่งนายพลเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่ง Quick Swap ขนาดนั้นนะมันจะไม่เหมือนฉางลี่จินซี เดี๋ยวฉางลี่จินซีเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะทำมาให้นะสำหรับฉางลี่จินซีเป็นตัวละคร tier bug เลยทั้งคู่เลยที่เป็น Gen หนึ่ง Quick Swap เก่งที่สุดในเกมแล้วนะมาดูกันว่านายพล Quick Swap จะเร็วกว่าแบบ hyper carry ขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ทำเวลาได้เท่าไหร่ มาชอนะผมชอ อี คิว แล้วก็ตามด้วยจินซีนะครับผมขึ้น อี คิว ulti ไปเลยนะครับผม เพื่อ ulti cancel นะแล้วก็พุ่งจินซีแล้วก็ อี คิว อี คิว ของนายพลแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็ beam ไปเลยนะครับผม beam เสร็จแล้วก็โยนเอาโทให้นายพลนะนายพลเข้ามามีหนึ่ง gauge Forte นะผมจากการโยนนิโทมาแล้วก็ ulti ปาไปนะครับผมแล้วก็ตียาวๆเลยนะจังหวะนี้ อ่าประมาณนี้นะผม wave แรกประมาณสิบห้าวินะ
終わりにする。
เข้ามาโยน E ulti นะครับผม Q โยน โยน intro ให้จินซีนะนายพลพุ่งจินซีพุ่ง E E พุ่งนะครับผมนายพลกด E ตีค้างนิดนึงนะครับผมแล้วก็ beam ไปเลยนะหวังว่าจะคีนะโอเคครับผมนึกว่าจะไม่คีซะแล้ว reposition ลงมากับที่พื้นนะผมกลับมาในพลกด E ค้างได้นะ N G C E ulti นะครับ
迎えるために。
แล้วจังหวะนี้ก็พุ่งไปเลยนะผมนายพลเข้ามากดตีค้างเพื่อเอา ulti นิดนึงแต่แล้วก็ ตีจังหวะที่ตีกลับมาดาปุ๊บกดพุ่งไปเลยนะผมพุ่งไปเลยนะเพื่อทำจังหวะนะทำจังหวะ cancel animation นะผม เข้ามาจินซีใช้จังหวะตีนอกสนามแล้วโยนให้นายพลนะผม ประมาณนี้เลย อี คิว อี คิว นะผมแล้วก็ beam อี คิว ulti ไปเลยนะพุ่งเข้ามา ulti นะผม แล้วก็บีมรัดไปเลยนะ คิดว่าน่าจะจบแล้วนะผม ประมาณนี้นะผม จะเห็นว่าจบที่ประมาณสี่นาทีแปด แต่ผมเล่นได้ไม่ค่อยดีบวกกับ skill ด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่านายพลนะผม skill ไม่ได้เต็มนะ
戦況は常に変化している。油断は禁物だ。
skill ไม่ได้เต็มนะสำหรับนายพลก็คือ Forte ขาดนะผม อันนี้คือ damage หลักของนายพลเหมือนกันนะผม damage หลักของนายพลมีจาก Liberation แล้วก็ Forte นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคิดเป็น damage heavy เพราะงั้นใครที่ปั้นนายพลต้องอัพอันนี้ด้วยนะครับผมมันค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะว่าจังหวะที่นายพลปา ulti อ่ะปาหอกลงพื้นอ่ะมันคิดเป็น damage ของอันนี้นะ Forte นะครับผมเพราะงั้นต้องอัพด้วย ซึ่งอันนี้มันอัพไม่เต็มนะครับผม ถ้า ไอ ดี นี้อัพเต็มนะผมผมเดาว่าน่าจะจบที่ประมาณ สี่ นาที ยี่สิบ นะ ประมาณ สี่ นาที ยี่สิบ เลยประมาณ สี่ นาที ยี่สิบ เพราะงั้นจะจบเร็วกว่าคาร์ลต้าที่เป็น Quick Swap เพราะว่าคาร์ลต้าเนี่ยมัน skill เต็มหมดแล้วนะผม skill เต็มหมดแล้วบวกกับ Stat Echo ก็จะดีกว่าด้วย ในขณะที่นายพล Stat Echo ไม่ได้ดีเท่านะ
戦況は常に変化している。
อันนี้คือได้ buff อยู่นะติด buff อยู่
油断は禁物だ。
แต่ skill ไม่เต็มของนายพลเนี่ย skill ไม่เต็มนะผม ถ้า skill เต็มอาจจะจบเร็วกว่าคาร์ลต้าเพราะผมเคย test ที่ ไอ ดี อื่นๆมาแล้วนะครับ แต่ว่า ไอ ดี ที่ยืมมา มันมีแค่ ไอ ดี นี้จริงๆนะ ของ ไอ ดี ของประแจช่องนะผมที่เขามีหลายๆตัว มีครบทุกตัวประมาณนี้นะ ก็ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผม ตัวละคร Gen หนึ่ง กับ Gen สองเนี่ยต่างกันขนาดไหน แล้วเกมนี้มี power creep จริงไหม ขอตอบเลยว่าไม่ครับผมไม่จริงเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ตัวละคร Gen หนึ่ง ยังเทียบเท่า Gen สอง อยู่ แต่จะแลกมาด้วยเงื่อนไขที่ว่าเล่น Gen หนึ่งอาจจะเล่นยากกว่า และถ้าอยากจะแรงกว่า Gen สอง จำเป็นต้องเล่น Quick Swap เท่านั้น เมื่อกี้ในอย่างที่เห็นเลยนะครับผมนายพลในคลิปเลย คือนายพลเนี่ย skill ยังไม่เต็มเลยนะ Forte แค่เวลเจ็ดเท่านั้นยังไม่ถึงเวลสิบเลย ยัง Quick Swap ได้เกือบเทียบเท่ากับการที่เอาคาร์ลต้าไป Quick Swap เทียบกับ Jinhsi คือพูดอย่างนี้ก่อนนะผมหลักการในเกมนี้นะ ทีม Quick Swap damage จะแรงกว่า Hyper Carry เสมอ ยกเว้นไว้เพียงทีมเดียวนั่นคือคาเมเลียยกเว้นไว้แค่ทีมเดียวคาเมเลียนะครับผม Gen หนึ่ง เวลาเล่น Hyper Carry อ่ะ Gen หนึ่งอ่ะจะแพ้ Gen สองนะครับผมและต่อให้เป็น Hyper Carry ที่มันเล่นง่ายถอดสมองที่สุดก็ตาม ก็ยังต้องใช้ฝีมือเยอะกว่า Gen สอง อยู่ดี ในขณะที่ Gen สองอ่ะมันไม่ต้องมี skill play อะไรเลยครับผมมันแค่ยิงยิงยิงกดตีกด skill จังหวะในการ cancel ของตัวละคร Gen สอง คือน้อยมากๆนะครับผมในขณะที่ Gen หนึ่งอ่ะเทคนิคเพียบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็น Jiyan Jinhsi ฉางลี่เหยานะครับผมแต่ละตัวคือเทคนิคเพียบไปหมด คือถ้าฝึกก็คือ damage ของเราจะเพิ่มขึ้นแบบฉีกเลยอ่ะคือเพดานมันเพดานฝีมือมันค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับตัวละคร Gen หนึ่งในขณะที่ตัวละคร Gen สองเนี่ยเพดานในฝีมือค่อนข้างต่ำนะครับผมและ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะแพ้ Gen หนึ่ง ถ้าคนที่เล่น Gen หนึ่งได้เก่งเล่น Quick Swap ได้เก่งอ่ะ Gen หนึ่ง damage จะแซง Gen สอง ขึ้นมาเลยนะครับผมตามนี้เลยนะเพราะงั้นถ้าอยากเลือกความเล่นง่ายอยากเลือกความสบาย
彼らの意志は
อยากจบคอนเทนต์ง่ายๆแบบชิวๆแบบว่าเล่นแบบลิงๆอ่ะเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไปเลือก
俺が引き継ぐ。
Gen สองครับผมแต่ใครอยากชอบความท้าทายอยากชอบ damage แรง over over Quick Swap มันๆอย่างนี้เลือก Gen หนึ่งได้เลยนะครับผมต่อให้จะเป็นตัวละครอย่างนายพลที่ Quick Swap ไม่เก่งเลยนะของตัวละคร Gen หนึ่งคือในตัวละคร Gen หนึ่งอ่ะทั้งหมดอ่ะคือนายพลอ่ะอ่อนเรื่อง Quick Swap ที่สุดแล้ว แต่คิดดูเพื่อนๆขนาดตัวละครที่อ่อน Quick Swap ที่สุดในเกมอ่ะเอามา Quick Swap กับ Jinhsi แล้ว skill ยังไม่เต็มอ่ะแต่ทำ damage ได้เท่ากับ Gen สอง Quick Swap กับ Jinhsi อ่ะลองคิดดูดิ มันขนาดไหนอะอันนี้คือไม่ต้องไปคิดถึงฉางลี่เลยนะครับผมฉางลี่หรือเหยาเลยอะไรที่มันเป็นตัวละครแบบในด้าน Quick Swap ที่มันโคตร bug อะเออถ้ามันโคตร bug bug อะจินซี bug ที่สุดแล้วในเกมอะอันดับหนึ่งจินซีนะครับผมแล้วก็เหยาฉางลี่ตามลงลงมาก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปของเหยาแล้วก็ฉางลี่หรือจินซีอะไรเนี้ยไว้ทีหลังนะครับผมให้ดูเลยว่าแตกต่างจาก
彼らの意志は俺が引き継ぐ。
gen สองขนาดไหนนะเรื่อง damage ที่ทำได้นะครับผมมาแล้วก็มาเข้าสู่หัวข้อนะครับผมว่าทำไมตัวละคร
は常に変化している。油断は禁。
gen สองนะครับทำไมถึง Quick Swap ได้ไม่เก่งเท่า gen หนึ่งมันมีเหตุผลอยู่นะผมผมยกตัวอย่างคาร์ลต้าแล้วกันนะครับผมคาร์ลต้าเนี่ยมีเขียนไว้ใน
これが飾りとなるかなるか。
Forte นางเลยนะครับผมเมื่อ
すべては私が決めますわ。
เกจของ Forte นางเต็มนะผมเต็มหลอดนะ นางจะได้รับ buff ที่มีชื่อว่า Final Blow นั่นเอง ซึ่งไอ้ buff Final Blow ตรงเนี้ยเมื่อ Forte เต็มแล้วเรากด ulti เนี่ยจะเพิ่มตัวคูณ ulti ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมตรงๆเลยนะเนี่ย ulti ตรงนี้เลยครับผม ulti ตรงเนี้ยจะเพิ่มทุกการกระทำเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเมื่อเราเกจ Forte เต็มเราไล่ ulti ไปแล้วแล้วกดสลับตัวไอ้ buff Final Blow ตรงเนี้ยจะหายทันทีนะผมนี่คือข้อเสียของ gen สองใหญ่ๆเลยนะครับผมเห็นไหมสังเกตดูนะ เพราะว่า gen สองเนี่ยจะทำตัวละครออกมาให้มันออกแบบมาให้เล่นง่าย เข้าถึงคนง่ายสาย casual เล่นได้อะไรประมาณนี้ แต่ข้อเสียที่ใหญ่หลวงของ gen สองคือ buff ต่างๆ ที่เวลาเรา Quick Swap ในทีม Quick Swap นะผมจะหายไปประมาณนี้เลย อย่างคาเมเลียเนี่ยทำไมถึง Quick Swap ไม่เก่งก็คือเมื่อเราหมุนนะครับผมไอหมุนเบเบดของคาเมเลียนะครับผมถ้าเราสลับตัวเนี่ยไอท่าหมุนของคาเมเลียจะหายทันที แล้วก็จังหวะการหย่อน Forte เนี่ยมันค่อนข้างกิน con con เนี่ยมันจำเป็นมากนะครับผมใน Quick Swap นะผมการส่ง con ไปมาระหว่างตัวละครมันค่อนข้างจำเป็นมากนะในทีม Quick Swap ซึ่งคาเมเลียเนี่ยเมื่อเรากดท่าหย่อนตูดมันจะกิน con ไปนะครับผมใช่ไหมเจ็ดสิบ หน่วยนะครับผมซึ่งมันทำให้ตัวละครที่ Quick Swap ด้วยอ่ะต้องเป็นตัวที่ไม่พึ่ง con เท่านั้นมันซึ่งมันมันเป็นข้อจำกัดหนึ่งอ่ะของคาเมเลียมันคือข้อจำกัดเลยสำหรับตัวละคร gen สองประมาณนี้นะครับผมแล้ว damage ของ gen สองเนี่ยถ้าไป Quick Swap damage ก็จะสู้ gen หนึ่งไม่ได้ ในขณะเดียวกันนะครับผม gen สองอ่ะถ้าไปเล่น hyper carry อ่ะยังแรงกว่าการเล่นแบบ Quick Swap ด้วยซ้ำไปนะในบางกรณีนะครับผมถ้าเพื่อนๆไปลองเล่นดูนะอย่างคาร์ลต้าเนี่ยอย่างที่เห็นเลยในคลิปนะครับผมคาร์ลต้าเจอเจอจบที่ประมาณ
これが飾りとか武器となるか。
หนึ่งนาทีถูกไหมแต่ถ้าคาร์ลต้ากับจินซีก็จะจบประมาณ
すべては私が決めますわ。
สี่ นาที ยี่สิบ สี่ นาที สิบห้า ประมาณนี้ก็คือประมาณห่างกัน ยี่สิบ วิคาเมเลียเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวที่เล่น hyper แล้วเก่งกว่านะครับผมเมื่อเทียบกับทีม Quick Swap นะตามนี้เลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งตัวแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ทางช่องเราเนี่ยมีไลฟ์สตรีมทุกหกโมงเย็นนะครับผมเข้ามาสอบถามเทคนิคต่างๆ กันได้เลยนะ จะให้ไกด์ไอดีฝากดูเอโคอย่างงุ้นอย่างนี้ ฝากลงโฮโลแกรมอะไรได้หมดเลยนะครับผมคอนเทนต์เกมต่างๆนะ ก็เข้ามาฝากกันได้เลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับผม
彼らの意志は
เย่
俺が引き継ぐ。
She steps into the light, the world starts to fade. A flicker in the air like magic on display. Her eyes, they sparkle like a cosmic dream. Nothing's impossible, she's the queen.